สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพชรศรีสรพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกดค่ะ อายุ สิบหก ปีนะคะ เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ อาชีพที่หนูใฝ่ฝันนะคะ คือการเป็นนักแสดงหรือไม่ก็ผู้กำกับ พวกที่สามารถออกกล้องหรือว่าผู้กำกับที่อยู่เบื้องหลัง คอยทำงานเบื้องหลังแสงสีไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะก็คือร้องเพลงค่ะ แบบหมอลำได้เต้นได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพลงที่หนูจะร้องวันนี้คือเป็นเพลงของศิลป์อีสานมขอนแก่นค่ะ โอ้ยละแม่นโนแฟนคันใส่แน่นจ้องเหงาดึงเจ้านอกเขามาใส่ ช่วยเหลือสังคมนะคะ ตอนมต้นค่ะ เคยอยู่วงนาฏศิลป์ค่ะ แล้วก็เคยออกงานนะคะ ช่วงช่วยงานพวกพิธีประดิษฐ์โมเดลกล่องดินสอที่ทำจากไม้ไอติม เคยประดิษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพัชรีพรจันทนา มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ดอาชีพในฝันนะคะ ก็คืออยากจะเป็นนักร้องหรือนักแสดงที่จะได้ ไปโชว์งานต่างๆค่ะ ส่วนความสามารถพิเศษนะคะก็คือร้องเพลงค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงหมดแรงรัก ถ้าเธอต้องเสียฉันเธอเสียแค่คนหนึ่งคนที่รักเธอ ถ้าฉันต้องเสียเธอ ฉันเสียแค่คนหนึ่งคนที่ใจรักมานะคะอันที่สี่นะคะ ก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยอยู่แกนนำเสมารักษ์ค่ะ ได้ไปช่วยเดินรณรงค์เรื่องต่อต้านยาเสพติดหรือวันงดสูบบุหรี่โลกนั่นเองค่ะ มานะคะสิ่งที่เคยประดิษฐ์นะคะ ก็คือเคยประดิษฐ์โมเดลบ้านในตอนอยู่มัธยมต้นค่ะ เพื่อที่จะได้ออกแบบและ ได้สร้างความคิดสร้างสรรค์จากตัวเองสู่คนอื่นที่อยากจะได้แบบบ้านที่เอาไปสร้างต่อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ